ชัดเจนนะคะ ตอนนี้ไก่กระเทียม แกงเขียวหวานไก่ แล้วก็มีไก่ผัดพริกเผาค่ะขึ้นไปแล้วนะคะ ตอนนี้ทางโรงบุญประชาร่วมใจนะคะ YouTube และ Facebook กะเทยแม่ลูกอ่อนนะคะ ได้มาจุดบริเวณหมู่บ้านตาจันใช่ไหม ตาจันนะคะ ตำบลตาจัน ตำบลวัดตะโกนะคะ แล้วก็มี กลุ่มอสมนะคะ ตาจันหมู่11หมู่ไหนเอ่ย เอาหมู่15เอาหมู่15อ๋อมีหลายหมู่รวมตัวกันแบบว่าเป็นกลุ่มอสมนะคะ ในแถบนี้ก็มาช่วยกันกับทีมงานนะคะ รู้สึกอบอุ่นมากค่ะวันนี้นะคะช่วยกันจัดอยู่บางคนยังไม่ได้ชิมเลยสมน้ำหน้าค่ะ ยังไม่ได้กิน <laughs> แต่ข้าวราดกินก่อนนะเดี๋ยวไปแจกหมดเดี๋ยวไม่ได้กินนะ นี่นะคะ ก็แบบเน้นๆแบบนี้นะคะ หอมไหมคะ
หอมค่ะ
หอมรสเรือ perfect แล้วก็ทางอสมนะคะ ก็ได้หุงข้าวมาร่วมสมทบด้วย อนุโมทนาบุญเอาผู้ใดสิกินน้ำครับผู้ใดสิกินน้ำน้ำถ้าคุณมีเด้อแช่เย็นๆจ้า แช่เย็นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปส่งกันด้านในนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีทีมงานไลฟ์สด ตอนนี้แพ็คเสร็จแล้วก็จะมาวางไว้ตรงนี้นะคะ เนี่ยข้าวกล่องแบบนี้นะคะ เมื่อวานเราไปแจกมา 3,040 กล่องนะคะ เมื่อวานที่อยู่ โนนสูงนะคะ จันอัดนะคะ เมื่อวานเราไปแจกทั้งหมด5หมู่บ้านนะคะ ตั้งโรงครัวแบบนี้เลยนะคะ อลังการมากใช่ไหมคะคุณ สู้ๆค่ะออกกล้องด้วย สวยค่ะมีแต่สวยๆเหมือนผู้หญิงทั้งนั้นเลย
ขอบคุณนะคะ ไปแจกข้าวของเข้ามา
แส
ขบวนคาราวานรถยกสูงจากจังหวัดชลบุรี
บอกด้วยถ้าเกิดว่ามีรถยกสูงมาเดี๋ยวบอกด้วยเดี๋ยวจะให้เด็กเข้าไปไลฟ์สดด้วย
นี่จะมาเนี่ย
เดี๋ยวก็ต้องเข้าไปอีก ในช่วงบ่าย
จอดอยู่ปากทางจะก็ถึงไม่ได้
บอกว่าตอนนี้นะมื้อเที่ยงอ่ะทุกจุดที่เดือดร้อนเนี่ยเขาได้ของกินหมดแล้ว
ก็เอาไว้ตอนเย็น มื้อเย็นเก็บเป็นมื้อเย็นเลย
เรารวมทีเดียวแล้วกระจายไป
ใช่เดี๋ยวตอนนี้เราทำเป็นไว้มื้อเย็นนะคะเพราะไม่เสียอยู่แล้วเพิ่งทำเสร็จ นะคะ นี่กี่โมงแล้วไม่รู้
บ่ายโมงบ่ายโมง
บ่ายโมงก็ประมาณบ่าย3 โมง4 โมงก็เอาไปแจกใช่ไหม ประมาณเนี่ยค่ะเราก็ทำไว้3-4 โมงก็ไปแจกทันพอดีค่ะ กินมื้อเย็นนะคะ ไม่เสียแน่นอนเพิ่งทำใหม่ๆสดๆค่ะ ตอนนี้เซตไว้นะคะ
แม่เช็ดเหงื่อหน่อย เช็ดหน่อยแม่เหงื่อออกแล้ว เนี่ยไอ้ทีมงานเช็ดเหงื่อหน่อย
นี่ตอน
ไม่เคย ไม่เจอทีมงานไหนไม่เจอทีมงานนี้นะจ๊ะ
เอาน้อยไปไหม
ทีมนี้มีทุกอย่างไม่มีเงินอย่างเดียว
เอาไปล้างก่อนเอาไปล้างก่อนเอาไปล้างก่อน
ไม่เป็นไรล้างได้ล้าง
เอาไปล้าง
แล้วเดี๋ยวเช็ดเอามานี่เอามานี่
ไก่กระเทียมด้านนู้นสุกแล้วจ้าไก่กระเทียมยั่วๆ ดีเจชัยตอนนี้ไก่กระเทียมออกแล้วนะคะไก่กระเทียมออกแล้วค่ะ ไก่กระเทียมโดยกระเทย
ผมยังไม่ได้กลับเลยไม่ได้กลับเลย นี่ยวมนานเลย
เจไปอยู่ยังไก่เจ
มาเอายังไก่แค่สะดอก
มหาเซิงไก่โพด อยู่อำนาจมหาเซิงหอดอำเภอคง
ไอ้หนู ฟ้าฟ้าไอ้ฟ้ากอง
ฟ้ากองฟ้ากอง
เจ้าอยู่อำเภอไหนอ่ะ
อำเภอม่วงเสียมสาบค่ะ
โอ้ย
เออ
30 กิโล
อยู่ที่การอำนาจนะคะอำนาจกับอำเภอม่วงห่างกันแค่44 กิโลค่ะ
เดี๋ยวประชาสัมพันธ์ เอาอสมหมู่11พี่ตำบลตาจันออก
ได้ค่ะออกทุกคนไลฟ์สดอยู่แล้ว
นี่หาบอกนะเมื่อกี้เนี่ย
ออกเบิร์ดแล้ว ออกเบิร์ดแล้วมันไลฟ์สด
เขาบอกว่าใครจะได้ผัวไก่ตรงมา
อำเภอโค้งโค้งแน่นอน
นี่เท่าแก่รถบัสคณาวินนะเนี่ย
โอ้เลิศ
ติดต่อทั่วไทย
เอาไปส่งหน่อยได้ไหมคะ
ได้